อะไรลูก อะไร
ใส่ชูชีพเนี่ยก็หมายความว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมพูดทางการ
น้ำท่วมขอรับ
วิ่งเป๊ะเลยทางการ
เขาเรียกว่าอุทกภัย
มาม่าโอเครสทงคตสึเธอน่าจะชอบนะ จะเจอเรื่องอะไรก็สนุกที่ได้ทำดื่มแบรนด์มีคาโนซีนทุกวันปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ใหญ่เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติพิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่
แรมยอนเมื่อไหร่ต้องจัดโค้กซีโร่
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
เป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ
มีแผลในปากและลิ้นหวยใช้ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนแก้แผลในปากและลิ้นยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
Glow up Glow more ใหม่ Nivea Luminous Skin Glow Serum ด้วยไทอามิดอลสาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจาก Nivea ช่วยลดเลือนจุดดำฝังลึก ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเติมความชุ่มชื้น ลดพิเศษ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ Nivea is for skin
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ
กลับมาตามเสียงเรียกร้องเพิ่มรอบพิเศษละครเวทีโหมโรง The Musical Ticket Major
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super สิบ ด้วยเทคโนโลยี Niacinamide Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน ห้า วัน Nivea is for skin
บริษัทจะเจ๊งอยู่
แน่นอน
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A plus
ชอบครบชอบคุมส่งไวชอบครบชอบคุมส่งไวครบคุมส่งไวชอบที่ชอบปีครบคุมส่งไวชอบคุมถูกชัวร์ส่งไวทั้งเลยพรุ่งนี้ครบคุมส่งไวชอบที่ชอบปีชอบปีชอบปีชอบครบชอบคุมส่งไวชอบครบชอบคุมส่งไวครบคุมส่งไวชอบที่ชอบปีครบคุมส่งไวชอบคุมถูกชัวร์ส่งไวทั้งเลยพรุ่งนี้ครบคุมส่งไวชอบที่ชอบปี
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ครบคุ้มไวการันตี ซื้อเลยที่
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี ออร่าจุราเฮิร์บ ลดจิ้ม ลดโซเดียม ลดโรค Dreamy Bubble Milk Tea พร้อมดื่มได้ทุกเวลา ชงง่ายหายยาก
เรียบร้อยค่ะ
พอดีเลยจ้า